สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับแชมป์รีวิวอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีรถรุ่นใหม่มานำเสนอทุกท่านเลยนะครับ แทนนั้นท่านนี่เลยครับ
อะไรบ้างนะคะ
เป็นรถโมเดลปี 2020 ครับผม
22ไม่ใช่เหรอ
22
เดี๋ยวมีตีกันกับ
ปี 2022 ครับผม เมื่อกี้มุกครับจริงๆจะให้ลูกค้ารู้ว่าอันเนี้ยโมเดลเนี่ยมันต่างจากปี 2020 ตรงไหนนะครับ
มาดูด้านหน้านะคะ
อันนี้เป็นรุ่น Minor Change นะครับเรายังไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายนะฮะก็ไม่ให้
ก่อนเลยนะ
มี จำเจนะครับปรับออปชันอะไรให้มันดีขึ้น อย่างแรกเลยมาดูกัน สีใหม่มาแล้วครับ Isuzu เทาลัมโบ นะฮะ คันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น Highlander ตัวยกสูงตัว Z นะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรเปลี่ยนเป็นมากนะครับ อย่างแรกเลยกระจังหน้า เป็นยังไงฮะสวยขึ้นกว่าเดิมมีมิติเพิ่มขึ้นนะครับไฟหน้า
แล้วเรามาดูกันว่า ค่ะรถด้านหน้าเรานะคะเป็นรถ
ครอบ ไฟตัดหมอกนะครับ
All New Isuzu นะคะ ตัว Highlander เกรด
ล้อแม็กลายใหม่นะฮะนี่เลย
นี้นะคะมีอะไรใหม่บ้างนะคะเริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ
สวยมาก สีกำลังเป็นที่นิยมนะฮะสีนี้นะครับ ส่วนด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายอะไรก็ยังเหมือนเดิมนะครับเราเป็นรุ่นที่ไม่ได้ปรับราคามากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไฮไลท์สำคัญเลยเบาะนั่ง รุ่นนี้เนี่ยเป็นตัว Z นะครับเป็นตัว Z เนี่ยเบาะนั่งเดิมเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังอยู่แล้ว แต่ว่าของเราเนี่ยจะมี เทคโนโลยี Coolmax นะครับที่นุ่ม นั่งสบายแล้วก็ไม่ร้อนนะครับ สังเกตเบาะของเราสวยงามมากๆนะฮะ ภายในก็ยังคล้ายๆรุ่นเดิมอยู่นะครับ เดี๋ยวบางคนถามว่าเอ๊ะ ทำไม ฟังก์ชันให้มาน้อยจังไม่น้อยนะฮะเพราะว่าเดิมนี้มาเนี่ยเราก็มีจัดเต็มมาให้อยู่แล้ว ด้านท้ายนะฮะคันนี้ จะเป็นรถใหม่เลยนะครับพวกพลาสติกอะไรเนี่ยยังไม่ได้เอาออกนะฮะ ด้านหลังก็จะมีช่องแอร์ให้ในรุ่น Z นะครับ4ประตู โดยรวมแล้วตัวนี้สวยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัว X Series กันนะครับวันนี้ก็ รถเยอะๆเลยนะฮะ
สีที่เห็นคือสีเทาแลม
นี่เลยครับ X Series ตัวใหม่สวยงามมากคันนี้จะเป็น4ประตูนะครับ X Series Speed นะครับ ส่วนอีกคันนึงเนี่ยจะเป็น X Series Cab Speed เช่นเดียวกันนะฮะ กระจังหน้า ใหม่เลยครับ ดูกันชัดๆนะฮะสเกิร์ตหน้าก็จะเป็นลาย Kevlar นะครับ ขีบสีแดง สวยงามนะฮะ ล้อแม็กก็จะเป็นสี ใหม่นะครับ มาดูภายในก็จะเป็น เบาะนั่งเป็นเบาะผ้านะฮะรุ่นนี้นะครับ สีแดงดำแดงนะฮะสวยมาก ใครที่มองหารถไปใช้ก่อนสงกรานต์ก่อนปีใหม่ นะครับรีบทำเรื่องเข้ามาเลยนะครับ ตัวนี้ช้าไม่ได้นะครับเพราะว่ารถเราเนี่ยเปิดตัวมาใหม่นะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างดีตัวนี้ราคา ไม่แพงนะฮะเพิ่มขึ้นจากเดิมประมาณ 5,000 บาทนะครับเฉพาะรุ่นนะฮะ ก็จะมีให้เลือกอยู่หลายรุ่นเลยนะครับ ของเราเนี่ยก็จะมีเป็น4ประตูตัวเตี้ยนะครับเกียร์ออโต้ รุ่น LDA ก็มีมาให้ลูกค้าเลือกแล้วนะครับ ใครที่มองหาสนใจกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะ4ประตูตัวเตี้ยมีไหมนะครับ มาดูได้นะฮะ4ประตูตัวเตี้ยมาแล้วไม่ใช่รุ่นเริ่มต้นไม่ใช่ตัว S แต่ว่าเป็นตัว LDA แล้วนะครับ มีจอมีกล้อง ระบบ ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย มีมาให้ครบนะครับเลือกหาจับจองกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ รุ่นรถเนี่ยถ้าท่านใดเนี่ยสนใจอยากได้รุ่นอื่นๆนะฮะรุ่นไหนเป็นพิเศษเนี่ยสนใจ ทักมาหาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ฝากเพจ isuzu ป้ายแดงโปรแรงแชมป์จัดให้ไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ